เทคนิคการสร้างยอดขายปลายเดือน การสร้างยอดขายปลายเดือนนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะพวกเราสำหรับธุรกิจหรือว่าทุกประเภทเลย เพราะว่ายังไงคะช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะบางคนก็ทำยอดได้ดีเนาะบางคนก็ทำยอดอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ แล้วก็ช่วงปลายเดือนครูก็อยากจะมาแบ่งปันให้กับพวกเรา แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะคะ ก็ นะคะจะมาหลายวันแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มานะคะ ก็เลยขอเป็นในรูปแบบของนะคะการอัดเป็นคลิปวิดีโอให้กับพวกเรานะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะถ้าเกิดว่ายังไงถ้าครูไม่ได้มาเนี่ยอาจจะ ต้องเขาเรียกว่า นะคะอาจจะไม่ได้มาแบบ หาพวกเราเลยในช่วงปลายเดือนแล้วก็เสียดายนะคะ ข้อมูลความรู้ต่างๆพอมันมาแล้วเนี่ยมันก็จะไปเลยเนาะแล้วก็โลกมันเปลี่ยนแปลงเร็ว ครูก็อยากจะมาแชร์แบ่งปันนะคะ ในขณะที่อัดคลิปนี้ก็กำลังจะนอนนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะเป็นไลฟ์บางทีอาจจะเป็นคลิปวิดีโอเนาะนะคะ ดังนั้นเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ครูเชื่อว่าพวกเราที่เป็นนักขายทุกๆคนนะคะ เราทำอาชีพนักขายหรืออาชีพเซลล์เนี่ยแน่นอนว่า เราไม่ได้มีแค่ตัวเราคนเดียวเนาะ มีคนในครอบครัวผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ มีทีมงานของเรา มีตัวเราเองด้วยแหละที่เราจะต้องดูแลนะคะ โอเค นั้นไปต่อเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในรูปแบบของการที่เราจะได้ยอดขายนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้กลยุทธ์ที่เหมาะสมเพื่อที่จะทำให้พวกเรานั้นบรรลุเป้าหมายนะคะได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะทำยังไงนะคะ ก็คือการวางแผนล่วงหน้านั่นเองนะคะ ทีนี้การที่เราจะวางแผน 1 เราจะต้องวิเคราะห์ข้อมูลเนาะนะคะ ลองตรวจสอบย้อนหลังซิว่าในช่วงนะคะเดือนที่ผ่านมานะคะ เพื่อดูแนวโน้มว่าจุดอ่อนหรือว่าจุดเด่นของเรามีอะไรบ้างนะคะ พอเราย้อนกลับไปใช่ไหมคะว่า นะคะที่ผ่านมาเราคุยลูกค้ากลุ่มไหนได้ดีนะคะ เราทำอะไรได้ดี แล้วเราก็ทำต่อ แต่ว่าอันไหนที่เราแบบอาจจะทำให้เราเสียเวลานะคะ เช่น บางคนก็เสียเวลาออกไปเจอลูกค้าเลย หรือที่เขาเรียกว่า knock door เนาะนะก็ลองปรับมาเป็นการนะคะทักแชทหรือว่าโทรหาลูกค้าดูนะคะ อันนี้เราจะต้องเรียกว่าทำการบ้านด้วยตนเองเนาะ วันนี้ครูมาแชร์แบ่งปัน เพราะว่าอาจจะ ไม่ได้อัดคลิปวิดีโอนะ เพราะมันก็ดึกมากแล้ว แต่ข้อมูลความรู้มานะคะ ก็ครูเชื่อว่าพวกเราฟังเสียงของครูแล้วน่าจะไปต่อได้นะคะสำหรับข้อมูลความรู้ที่ให้ชุดนี้นะคะ 2 ก็คือการตั้งเป้าหมายนะคะกำหนดเป้าหมายไปเลยว่ายอดขายเนี่ยที่เป็นไปได้ เท่าไหร่นะคะแต่ก็ไม่ต้องตึงจนเกินไปเนาะให้ยืดหยุ่นกับสถานการณ์ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครทำงานประจำเนี่ยอาจจะต้องมีเป้าหมายเป็นเกณฑ์ของบริษัทอยู่แล้วถูกปะเราก็ตั้งเกินมานะคะ ตั้งเกินมาหน่อย เพราะถ้าเกิดว่าเราตั้งไม่เกินมากแรงฮึกเหิมมันก็จะน้อยนะคะ เราให้ตั้งประมาณสัก 50% ละกันนะคะไม่เกิน 50% กำลังพอดีอะเหมือนที่ครูเคยยกตัวอย่างว่าเหมือนเราจะเก็บมะม่วงนะคะเราก็ถ้าเกิดว่ามันอยู่ต่ำจนเกินไปหยิบสบายๆเนี้ยมันก็ไม่เกิดแรงขับเคลื่อนใช่ปะแต่ถ้าเกิดว่ามันพอเขย่งอ่ะกำลังจะเขย่งถึงอันเนี้ยก็เริ่มจะสนุกละนะคะลองตั้งเป้าหมายดูเนาะ3ก็คือวางกลยุทธ์กำหนดเป้าหมายการเสริมสร้างการขายว่าเราจะไปขายที่ไหนแล้วก็มีโปรโมชั่นที่เหมาะสมกับลูกค้ายังไง เพราะว่าลูกค้าแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันเนาะคือถ้าเป็นกลุ่มในตัวเมืองก็อีกอย่างนึงนะคะคนละวัยคนละเจนก็อีกกลุ่มนึงนะคะหรือเป็นคนสูงอายุก็กลุ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าตลาดเป้าหมายกลับไปดูในส่วนของข้อที่1ว่าที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าที่อยู่ในมือเราเวลาปลายเดือนเนี่ยไปดูว่าเราปิดลูกค้ากลุ่มไหนได้เยอะแสดงว่าเราเรียกว่าคุ้นเคยกับลูกค้ากลุ่มนั้นและเราเชี่ยวชาญเรื่องนั้นเนี่ยเหมือนที่มีคำพูดนึงที่บอกว่า ถ้าเราจะเก่งในโหมดในมุมของเราหรือว่ากลุ่มลูกค้าที่เราเชี่ยวชาญปลายเดือนแล้วถ้าเราไปเอากลุ่มลูกค้าที่เราไม่เชี่ยวชาญเนี่ยมันก็จะใช้เวลานานเนาะดังนั้นเหลือไม่กี่วันนะประมาณมันเท่าไหร่ละ28ใช่ป่ะ27 28 29 32วันอ่ะ3วันถึงวันที่31เนาะก็เอาลูกค้าที่เรารู้สึกว่าดูแลกันได้ง่าย นะคะสบายใจทั้งสองฝ่ายละกัน <laughs> นะโอเคแล้วก็4คือการจัดสต็อกนะคะให้หยิบง่ายนะคะให้ดูดีหรือ รวมทั้งคนที่ออกไปเจอลูกค้าเนี่ยนะคะมีการจัดเซตจัดอะไรให้มันแบบคล่องไม้คล่องมือเพราะบางทีเวลาที่แบบ เราจัดอุปกรณ์ไม่เหมาะสมจัดเชลฟ์ไม่เหมาะสมเชื่อไหมว่ามันจะทำให้เราเสียเวลามากๆในการหาสินค้าหรือเวลาที่เราหยิบแอปพลิเคชันมาไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ต iPad หรืออะไรก็แล้วแต่เอกสารเนี่ย ครูเคยเป็นไง คือบางทีเวลาเราจะหยิบใช้อะหรือโต๊ะทำงานรกๆแบบเนี้ย มันจะทำให้เราเสียพลังงานโดยใช่เหตุเอาพลังงานตรงนั้นเนี่ยไปโฟกัสที่ลูกค้าเนี่ยจะดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นจัดสต็อกหรือว่าจัดสถานที่ให้ดีเลยนะคะ แล้วทีนี้นะคะในรูปแบบนะคะในการที่เราจะดูแลลูกค้าเนาะนะคะก็คือ1นะคะการให้บริการลูกค้าเนี่ยจะสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าด้วยนะคะแล้วก็เป็นมิตรและเอาใจใส่นะคะ คือครูเคยเกิดเหตุการณ์หนึ่งเนาะคือครูมีมือถือหลายเครื่องแล้วก็ไม่ได้ใช้งานนานนะคะก็คือครูก็เลยจะเอามือถือเนี่ยไปเช็คดูว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราซื้อใหม่ เพราะไม่ค่อยได้ใช้ไงแต่ว่าอยากจะหยิบมาทำโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งนะคะก็เลยเจอมือถืออยู่ที่บ้านแล้วทีนี้ก็เลยไปสอบถามเพราะมันเปิดแล้วไม่ติดนะครูก็เลยจะสอบถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราซ่อม ถ้าเราซ่อมกับซื้อใหม่อันไหนมันจะโอเคกว่ากันนะครูก็ให้เขาประเมินใช่ไหมแต่ครูบอกว่าประเมินก่อนนะยังไม่ได้แบบทำการซ่อมหรือว่าซื้อใดๆเขาก็บอกว่าแบบ ก็ไปถามที่ศูนย์โดยตรงเลยค่ะที่ซื้อมาแบบเนี้ย ครูมองว่าจริงๆแล้วอะถ้าเกิดมันชั่งใจถ้าเกิดว่าครูจะซื้อที่ร้านนั้นก็ได้นะแต่เพียงแค่ว่าคือถ้าเกิดว่าเราให้บริการลูกค้าแล้วอะถ้าลูกค้าถามเนี่ยถ้าเราตอบด้วยความจริงใจช่วยเหลือครูเชื่อว่าต่อให้ไม่ได้ซื้อนะตอนเนี้ยเวลาที่แบบ นะคะเครื่องเราเป็นอะไรหรือยังไงก็แล้วแต่นะคะหรือเราจะแนะนำเนี่ยเราก็จะนึกถึงลูกค้าเราก็จะนึกถึงคนขายคนนี้เป็นคนแรกๆเพราะฉะนั้นครูอยากจะแชร์ไอเดียว่าการบริการเป็นหัวใจ สำคัญมากๆ service มาก่อนเซลล์เสมออีกครั้งนะคะ service นั้นมาก่อนเซลล์เสมอ ดังนั้นเราบริการลูกค้าไปค่ะทำด้วยใจไปเลยให้ไปก่อน ยิ่งให้ยิ่งได้ เมื่อลูกค้าถามราคาถามสินค้า หรือถ้าลูกค้าบอกว่ายังไม่ได้ซื้อตอนนี้นะ ยังไงก็แจ้งไปเถอะ เพราะโอกาสที่ลูกค้าจะกลับมาซื้อก็ได้ หรือบางทีเราคุยไปเรื่อยๆลูกค้าก็อาจจะตัดสินใจตอนนั้นก็ได้ ถ้าเกิดว่างบประมาณของเขามีเพียงพอ หรือนะคะเขาอาจจะคือเหมือนกับว่าลูกค้าก็ไม่เชิงว่างบประมาณหรอกเขาอาจจะเป็นโอกาสเหมาะที่จะลองใจเราก็ได้ถูกไหมเพราะการลูกค้าจะซื้อเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะดังนั้น service มาก่อนเซลล์เสมอนะคะ2ก็คือการสื่อสารนะช่องทางในการสื่อสารที่หลากหลายเพื่อติดต่อลูกค้าให้ข้อมูลลูกค้าอย่างที่ครูแจ้งไปเนาะว่า ไม่ใช่ว่าเราไปพบหน้าลูกค้าอย่างเดียว ลูกค้าบางคนเนี่ยไปกลับไปดูลูกค้าเดิมของเราชอบโทร ไม่ชอบเห็นหน้า บางคนชอบแชท บางคนชอบตอนนี้เข้ามาแล้วนะว่าแชทแบบเสียงด้วยนะนะไม่โทรแต่แชทแบบเสียงก็มีถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าลูกค้าเราชอบแบบไหนชอบแบบโซเชียลหรือเปล่า เราก็ต้องแบบเรียกว่ากลับไปดูข้อที่1ใหม่อีกรอบหนึ่งนั่นแหละว่าปลายเดือนแล้วเราจะสื่อสารลูกค้าแบบไหนให้แบบคมชัดแล้วก็ลึกอีกครั้งนะให้คมแล้วก็ชัดแล้วก็ลึกแล้วก็ชัวร์ด้วยเนาะเพราะว่ามันปลายเดือนแล้วไงอีกแค่3วันโอเคไหมพรุ่งนี้ใจนิ่งๆเลยนะคะฟังคลิปนี้ซ้ำๆนะคะแล้วก็ใจนิ่งๆเลยแล้วก็ไปเจอลูกค้านะอันที่3คือสร้างความภักดีนะมอบโปรโมชั่นพิเศษแล้วและของรางวัลเพื่อสร้างความภักดีให้กับลูกค้านะคะ คนทุกคนชอบความพิเศษ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าตัดสินใจซื้อวันนี้แล้วเรามีอะไรให้กับลูกค้ามีคูปองนะคะเหมือนกับร้านกาแฟที่ให้แบบสะสมนะคะสะสมแบบแต้มใช่ปะว่าเราสะสม10ครั้งจะได้กาแฟ1ครั้งหรือถ้าเกิดเป็นตัวบัตรเครดิตอย่างเงี้ยเขาก็จะมีสะสมแต้มสะสมคะแนนสะสมเป็นแลก e-คูปองต่างๆแล้วสินค้าของเราล่ะดีไซน์ออกมาพวกเรา นะคะต้องเขียนออกมานะคะออกมาเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะว่าครูสอนหน้าคลิปหน้าไลฟ์เนี่ยมันจะเป็นสอนภาพรวมเนาะอย่างที่ครูบอกว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะสอบถามเชิงลึกหรือต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมก็ทักมาที่ inbox ได้เลยนะคะข้อที่4คือรับฟังความคิดเห็นนะคะรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะจากลูกค้าเพื่อปรับปรุงสินค้าและก็บริการอันนี้เรียกว่าคำปฏิเสธของลูกค้า คำ complain ต่างๆหรือสิ่งที่ลูกค้าแย้งมาครูมองว่ามันเป็นคำเพชรคำพลอยมากๆเลยเพราะสิ่งนี้จะทำให้เราปรับตัวเองไปเรื่อยๆไม่ซื้อไม่สะดวกขอคิดดูก่อนตัดสินใจก่อนเราต้องมาวิเคราะห์ว่าเอ๊ะเป็นเพราะการสื่อสารของเราหรือเปล่าหรือเป็นเพราะว่าลูกค้าเรายังเสนอ นะคะให้ลูกค้าเห็นประโยชน์ยังไม่ชัดเจนหรือเป็นเพราะว่าลูกค้ายังไม่ได้มีปัจจัยในช่วงนี้เราต้องมาวิเคราะห์นะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็มาปรับนะคะสิ่งสำคัญคือเราจะต้องฟังให้มากอีกครั้งนะคะนักขายที่ดีต้องฟังให้มากนะคะความอยากเก็บไว้ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะฟังให้มากอยากเอาไว้ก่อนนะคะแต่นะคะให้เราแบบเหมือนกับว่าพอฟัง เรื่อยๆวิเคราะห์นะคะอย่างที่ครูบอกว่าถ้าเราแก้ไขปัญหาลูกค้าได้ยังไงลูกค้าก็ซื้อเนาะโอเคไหมนะฟังให้มากอยากเอาไว้ก่อนนะโอเคนะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะถ้าเกิดว่าในการปลายเดือนเนี่ยแน่นอนมันเลี่ยงไม่ได้หรอกนะบางคนก็อาจจะมองว่าไม่จำเป็นต้องลดราคามันก็มีบ้างถูกไหมเพราะเป็นช่วงปลายเดือนนะคะลองเสนอส่วนลดซิโปรโมชั่นพิเศษนะคะที่คาดว่าจะขายได้นะคะอาจจะเป็นของแถมต่างๆหรือโปรโมชั่นต่างๆหรือเป็นแพ็กเกจนะคะ ในการที่เราจะดึงดูดใจลูกค้านะเลือกมาสักอย่างหนึ่งหรือผสมกันก็ได้ส่วนลดของแถมโปรโมชั่นแพ็กเกจนะเราลองเขียนออกมาสินะครูให้เป็น flow ให้กับพวกเราละที่เหลือเป็นการบ้านให้กับพวกเราว่าเราจะเสนอข้อพิเศษให้กับลูกค้าอย่างไรข้อเสนอพิเศษเนาะเขาเรียกว่าเป็นการช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจละกันครูไม่อยากจะใช้คำว่าเป็นการตีกรอบการตัดสินใจเพราะไม่งั้นแล้วถ้าลูกค้าซื้อด้วยความอึดอัดอ่ะเขาก็ซื้อกับเราแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่บอกต่อซื้อซ้ำดังนั้นให้เราช่วยลูกค้าตัดสินใจละกันว่าเรามีส่วนลดให้นะมีของแถมมีโปรโมชั่นมีแพ็กเกจอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ การใช้ช่องทางที่หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์เอ่ยใช่ไหมหรือสื่อโซเชียลต่างๆหรือว่าตลาดออนไลน์เหมือนครูมาคุยกับพวกเราอะจริงๆอะครูทำออฟไลน์อยู่ตอนนี้ซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็ถนัดออฟไลน์แต่ว่าออนไลน์ครูก็มาทำนะคะเพราะบางทีอะลูกค้าก็ไม่เห็นครูถูกปะก็ทำไปคู่กันนี่แหละมากน้อยเราก็ทำอย่างสม่ำเสมอนะคะอย่างน้อยลูกค้าก็เห็นเราเราไม่จำเป็นว่าจะต้องขายได้ครั้งแรกครั้งเดียวนะคะแต่อย่างน้อยๆลูกค้าก็เห็นเราแล้วนะอย่างน้อยก็นึกถึงเหมือนพวกเราอะมาดูย้อนหลังโอเคไหม นะคะการติดตามผลลูกค้าหรือว่าติดต่อลูกค้านะคะก็สำคัญมากๆหนึ่งนะคะข้อมูลลูกค้าเนาะรวบรวมข้อมูลเช่นเบอร์โทรศัพท์อีเมลสำคัญมากนะคะ คือบางทีเวลาที่เรา สื่อโซเชียลอ่ะบางทีเราอาจจะติดต่อลูกค้าได้แบบไม่ฉับพลันเนาะแต่ถ้าเรามีเบอร์มีอีเมลเนี่ยเราก็สามารถ ส่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับลูกค้าได้เชิงตรงแล้วก็ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ2การติดตามนะคะความพึงพอใจของลูกค้าหลังการขายว่าหลังจากที่เขาใช้สินค้าของเราไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างอย่างน้อยหนึ่งเราจะได้พัฒนาบริการของเราให้ดียิ่งขึ้น2ถ้าเกิดว่าเขาไม่พึงพอใจจะได้ป้องกันการที่ลูกค้าโทรเข้ามา complain ในภายหลังได้นะคะโอเคไหม3ก็คือการติดต่อนะไม่ว่าจะเป็นส่งอีเมลนะคะส่งไลน์แชทข้อความแจ้งโปรโมชั่นพิเศษติดต่อประจำ ซื้อไม่ซื้อ นะคะเป็นในส่วนของเป็นเรื่องของลูกค้าแหละแต่อะไรก็ตามที่แบบโดนติดต่อบ่อยๆนะคะหรือลูกค้าเห็นบ่อยๆเขาก็จะเกิดการคุ้นชินอีกหน่อยลูกค้าก็ถ้าเกิดจำเป็นเขาก็นึกถึงเราเป็นคนแรกๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็นะสิ่งสำคัญการจัดเก็บสต็อกเนาะ ตรวจสอบคลังสินค้านะคะว่าเป็นยังไงบ้างการจัดส่งเป็นยังไงบ้างการควบคุมต้นทุนเป็นยังไงนะคะอันนี้ในส่วนของสำหรับนักธุรกิจเจ้าของบริษัทหรือหัวหน้างานก็อาจจะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคไหมไปเร็วไหมวันนี้จะได้นอน <laughs> ครูก็จะได้นอนนะคะโอเคไหม สุดท้ายแล้วจริงๆการวัดและวิเคราะห์ผลการขายนะคะติดตามยอดการขายนะคะประจำวันประจำสัปดาห์และเดือนแต่ตอนนี้มันเหลือแค่3วันละนะคะเพราะฉะนั้นเราก็วัดผลนะคะเป็นนาทีต่อนาทีเลยนะคะชั่วโมงที่แล้วไม่ได้พลิกชั่วโมงที่แล้วไม่ได้พลิกชั่วโมงที่แล้วไม่ได้พลิกสิ่งที่ครูให้วันนี้เอาไปปรับเดือนหน้าด้วยนะคะรับรองได้ว่าแบบยอดพุ่งแน่นอนนะเพราะว่ามีหลายๆคนนะคะพุ่งมาแล้วนะคะโอเคไหม ต่อมาวิเคราะห์ผลกำไรนะคะต้นทุนกำไรขาดทุนจุดแข็งจุดอ่อนมันเป็นยังไงบ้างนะสำหรับหัวหน้าทีมสำหรับเจ้าของบริษัทเนาะมันต้องวิเคราะห์อยู่ละแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นพนักงานประจำเป็นเซลล์ฟรีแลนซ์ใดๆก็แล้วแต่เราก็คำนวณหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่ากาแฟค่ารถค่าน้ำมันลองรวมสิกับลูกค้าที่เราไปเจอ1คนเนี่ยมันคุ้มไหมบางครั้งเนี่ยหลายๆคนก็พลาดในการต้องทำนัดลูกค้าก่อนอาจจะเป็นการโทรหาลูกค้าก็ได้ ค่าโทรศัพท์ไม่เท่าไหร่นะหรือบางทีใช้งบประมาณของบริษัทใช่ป่ะคือเวลาเราโทรไปปุ๊บอย่างน้อยลูกค้ารับไม่รับ นะคะเราก็จะทราบลูกค้าก่อนหรือลูกค้าขอดูอีเมลก่อนด้วยคร่าวเวลาที่ไปเนี่ยเราก็จะ1ใช้ระยะเวลาในการคุยกับลูกค้าน้อยด้วย2ลูกค้ามีข้อมูลในมือรู้เขารู้เราเขาก็รู้เราเราก็รู้เขาว่าเราจะเสนออะไรมันเหมือนกับ เราตัดสินใจซื้อกันแล้วก็ประมาณแบบเกิน 50% แล้วถึงไปเจอกันแต่ถ้าเราบุ่มบามขับรถไปเลยหรือขายเลยก็ว่า มันต้นทุนมันค่อนข้างเยอะนะคะแล้วอันนี้ก็แล้วแต่ธุรกิจเนาะแล้วก็บวกลบคูณหารอีกทีหนึ่งนะคะ สิ่งถัดมาก็คือปรับปรุงกลยุทธ์แล้วก็ปรับปรุงแผนการขายนะคะให้ได้ตามผลลัพธ์นั่นแหละปลายเดือนแล้วนะคะเป็นชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยเราวิเคราะห์นะคะสนุกมากนะเหลือเวลาอีก3วันไม่แน่นะมันเคยเกิดขึ้นว่า3วันนี้เป็นแบบต้นเดือนขายไม่ได้เลยแต่ปลายเดือนมากระจุกนี่แหละนะคะครูก็ขออวยพรนะให้กับพวกเรานะคะประสบความสำเร็จในรูปแบบของการขายนะคะขอให้ทุกคนเนี่ยเหมือนกับว่า นะคะตั้งใจนะคะครูก็เชื่อว่าทุกคนตั้งใจแหละนะคะแต่ลองนำกลยุทธ์ต่างๆนะคะที่ครูให้วันนี้นะคะไปนะคะสรุปนิดนึงนะคะก็คือการที่เราอะค่ะจะเรียกว่านะคะสรุปนิดนึงวันนี้นะคะ โอเคก็จะนอนละสรุปนิดนึงเทคนิคการสร้างยอดขายปลายเดือนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะก็เราจะมาเรียนรู้กันนะคะก็คือเป็นในรูปแบบนะคะของการที่เราหนึ่งนะคะอาจจะต้องมีการอะไรคะ ง่วงแล้วใช่ไหมครูทราย <laughs> 1ก็คือวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ2ตั้งเป้าหมาย3วางกลยุทธ์แล้วก็4จัดการกับสต็อกนะโอเคครูมาก่อนนอนวันนี้ก็ประมาณ15นาทีเนาะ นะคะมาด้วยความรักละกันพวกเรามาด้วยความรักและห่วงใยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะครูเชื่อว่า คลิปนี้หรือไลฟ์เนี้ยก็จะทำให้พวกเราอะค่ะก็คือประสบความสำเร็จในรูปแบบของ การขายนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะกับการขายแล้วก็ที่สำคัญโฟกัสกับลูกค้าผลลัพธ์ปล่อยวางเราทำดีที่สุดแล้วนะคะทำตามที่ครูบอกนี่แหละนะคะนี่ค่ะบอกไปนี่แหละนะคะแล้วก็ครูเชื่อว่า เดี๋ยวผลลัพธ์มันจะได้เองนะคะเพราะว่าครูอยู่ในวงการนี้มานานแล้วก็มีนักเรียนหลายๆคนนะลองไปลงมือทำแล้วนะคะพรุ่งนี้นะคะพวกเราดูคลิปวิดีโอนี้ซ้ำๆระหว่างเดินทาง แล้วก็เชื่อมั่นว่าลูกทุกคนน่ะจะผ่าน target นะเดือนนี้แน่นอนหรือเชื่อมั่นว่าเพื่อนๆนักธุรกิจจะไปต่อได้อย่างแน่นอนนะคะสุดท้ายแล้วนะคะความรู้ถ้ารู้แล้วไม่ทำเท่ากับไม่รู้นะคะความรู้ถ้าทำติดๆดับๆช่างน่าเสียดายและความรู้ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอด้วยใจที่มีความสุขเรียนก็เชื่อมั่นว่าเราจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะแล้วเจอกันกับครูทรายที่ไลฟ์วิดีโอหน้าไลฟ์นี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ